สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามว่าชาวราศีกันย์มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายมาให้กับชาวราศีกันย์ค่อนข้างมากนะครับไปดูในตรงส่วนสิ่งที่ดีๆที่ซอเห็นว่ามันเป็นไฮไลท์เลยนะก็คือในเรื่องของการเรียนการสอบหรือการศึกษา อ่าการเรียนการสอบและการศึกษาหลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉันทำงานแล้วฉันไม่มีการเรียนแล้วก็หมายถึงการสัมมนา การหาความรู้ นะฮะจะในตำรานอกตำราไม่ว่ากันนะฮะหลายๆคนอยากจะทำกับข้าวก็ไปลอง search อินเทอร์เน็ตใครๆหลายๆคนอยากจะลองทำนู่นทำนี่ก็ไป search อินเทอร์เน็ตหาความรู้ใดๆนะครับในเชิงทางการแพทย์ในเชิงทางหลักวิชาการก็แล้วไปนะครับใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนการศึกษาอยู่นะครับหรือจะต้องสอบชิงทุนสอบบรรจุสอบแข่งขันใดๆนะครับชาวราศีกันย์ถ้าเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดีใจด้วยนะครับที่ชาวราศีกันย์จะมีโอกาสมากแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงนะครับมันมีดวงดาวที่บ่งบอกว่าห้ามเก็งข้อสอบนะนะฮะชาวราศีกันย์ห้ามเก็งข้อสอบหมายว่าคุณจะต้องอ่านเนื้อหาทั้งหมดและโดยกว้างนะฮะถึงจะสอบได้เนาะนะครับไปมองกันในเรื่องของเงินเงินทองทองของชาวราศีกันย์กันนิดนึงนะครับในช่วงต้นเดือนไม่เป็นกังวลครับดาวการเงินดูเข้มแข็งดูแข็งแรงนะครับดูจะมีประสิทธิภาพนะครับและมีเงินเข้ามาในกระเป๋า นะฉะนั้นชาวราศีกันย์ในช่วงต้นเดือนไม่ค่อยเป็นห่วงและที่สำคัญในช่วงต้นเดือนคืองวดวันที่สองพฤษภาคมชาวราศีกันย์มีลุ้นมากที่สุดในเรื่องของโชคลาภนะครับฉะนั้นชาวราศีกันย์จะฝันก็ดีหรือไม่ฝันก็ได้นะครับจะตีเลขตามเลขใดๆอยู่ก็ดูน่ารักน่ารุนนะครับในเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของโชคลาภก็ลุ้นในงวดวันที่สองพฤษภาคมเป็นหลักนะฮะนะครับแล้วถ้าถามบอกว่าในเรื่องของรายจ่ายนะครับจะดูรุนแรงและดูน่ากลัวในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปของเดือนพฤษภาคมฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับถ้ามีเงินมีทองในช่วงต้นเดือนนะครับถ้าไม่มีรายจ่ายอะไรที่จำเป็นเก็บออมเอาไว้ใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนพฤษภาจะดีกว่านะฮะมันเป็นช่วงจังหวะเปิดเทอมซะด้วยไหมนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับซอดูแล้วสิบสองราศีเนี่ยเงินในกระเป๋าฉีกกันเป็นแถวๆนะฉะนั้นถ้ามาดู timing แล้วก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะเปิดเทอมกันพอดีฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับก็มีข่าวดีในเรื่องของการเงินในช่วงต้นเดือนมีข่าวดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาเออลืมบอกไปการเรียนการศึกษานี่จะอยู่ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะกลางเดือนลงอ่าจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมนะฮะนะครับนะฉะนั้นการเรียนการศึกษาใดๆของชาวอ่าโทษทีตลอดทั้งเดือนนะฮะชาวราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนโทษทีตลอดทั้งเดือนนะครับการเรียนการศึกษาหรือการสอบชิงทุนใดๆพอมองในเรื่องของการงานใดๆนะครับต้องทำงานอย่างรอบคอบและ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด ซึ่งห้ามยากๆนะฮะชาวราศีกันย์มันเป็นราศีที่มีความแปรปรวนสูงนะฉะนั้นชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังคำพูดของคุณเลยคำพูดของคุณจะรุนแรงและหยาบคายเน้นนะฮะรุนแรงและหยาบคายฉะนั้นมันกระทบกระเทือนไปในเรื่องของการงานและเรื่องความรักด้วยครับ นะฮะเพราะดาวความรักหรือดาวคู่ครองนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่ามันทำมุมไม่ค่อยสวยแต่มีจุดสัมพันธ์นะซอต้องบอกว่ามันมีจุดสัมพันธ์ฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของอะไรยังพอมีการปรับจูนหรือมีการทำทำทำความเข้าอกเข้าใจกันได้หรือมีการให้กำลังอกกำลังใจกันได้นะครับและในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้คุณในเรื่องของการงานอยู่มากพอสมควรแต่ต้องระมัดระวังนะครับการงานและการครองคู่นั้นจะเป็นปัญหาจากอารมณ์และคำพูดของคุณความคิดมากความมโนความเหวินเวอฉะนั้นชาวราศีกันย์ขอให้หนักแน่นและขอให้โชคดี